สวัสดีค่ะพี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุขคนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube และ Facebook Fanpage เพจดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ซอยเบิงซอยแชร์คลิปวิดีโอ ติดตามเป็นกำลังใจ พิมพ์ทักทายกันพิมพ์แสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอต่างๆนะคะ ขอบคุณหลายๆอีหลีพี่น้อง ขอบคุณพิเศษ เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง สุขุสุคนค่ะ เมื่อคืนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพง อีหลาอุ๋งอิ๋งทำการแสดงทางสนามทูปะเตมีเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจังไดแน่บัดตานี้ มื้อนี้สาวน้ำยืนยังบ่ทันได้เว้าคลิปเลย เพราะว่า <laughs> เพิ่งกลับมาจากไปธุระพี่น้องค่ะ กลับมาฮอดเว้าเรื่องหยังดีเนาะบัดตานี้ เว้าเรื่องหยังสู่พี่น้องเฮาฟังว่าซั่น เอาจั่งซี้ ง่ายๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปนี้ในแต่ละมื้อ เดี๋ยวสาวน้ำยืนสิพาพี่น้องไปจอบเบิง ไปจอบเบิงลูกสาวพี่น้อง ไปจอบเบิงลูกสาวส่งงานในแต่ละมื้อค่ะ มาเบิงอุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพง หลังจากทำการแสดงมื้อคืนส่งงานพี่น้อง ส่งงานจ้าว่าซั่น ขอบพระคุณมาลัยจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อีหลาเด้อจ้า ที่ฮักแพงอีหลา ขอบพระคุณที่บ่ถิ่มอีหลา ตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้ พ่อพ่อแม่แม่ก็ยังเอ็นดูฮักแพงอีหลาคือเก่า ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อย ที่เปิดโอกาสให้อีหลา จากมื้อนั้นจนฮอดมื้อนี้ พ่อพ่อแม่แม่ก็ยังคอยดันหลาซัพพอร์ตหลาอยู่ตลอด ขอบพระคุณบ้านฮักทุกหลังที่เป็นกำลังใจให้หลาอยู่ทุกครั้ง หลาฮักพ่อพ่อแม่แม่เด้อจ้าว่าซั่นนะคะ อ้าวพี่น้องเอ่ยบัดตานี้ติดแฮชแท็กเนี่ยพ่อพ่อแม่แม่มีไผแน่ มีผู้ใดแน่มีรายชื่อเจ้าของบ่คะพี่น้องในนี่ หรือบ่มีรายชื่อเป็นมาลัยหน้าเวทีอ่าอาจจะเป็นมาลัยในช่วงเช็คซาวด์เขาเอิ้นว่าเป็นเป็นทิปมือเนาะเออคือไปป้อนหน้าฮ้านก็ก็พิมพ์บอกได้เด้อเอาว่ามื้อคืนนี้ผู้ใดได้ไปม่วนกับลูกสาวแหน่อืมอยู่หน้าฮ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผู้ใดมีโอกาสได้ป้อนหน้าฮ้านให้ลูกสาวแหน่ลองพิมพ์ใต้คลิปได้เลยนะคะ แต่ว่าอีหลาส่งงานค่ะ ติดแฮชแท็กนะคะอ่าขอบคุณอ่าพ่อพ่อแม่แม่ติดแฮชแท็กแม่สถาพร พ่ออุทัยอ่ามาลัยด้านหน้าเวที แม่อนิตยา บ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพร พี่แจ็คกี้ พ่อปะปวริศอ่าพ่อเทพ แม่ปอง พ่อประภาส น้องหลานครปฐมอ่า แม่ณวิสราพร แม่วิชุตา พ่อสุภชัย พ่อฮักอุดร แม่ฮักอุดร ช่อดอกไม้ด้านหน้าเวที และรางวัลด้านหน้าเวที และของกินด้านหลังเวทีที่พ่อพ่อแม่แม่มอบให้หลาเด้อจ้ะว่าซั่นที่เพิ่นขอบคุณกันนี่แล้วพี่น้องค่ะบัดตานี้เดี๋ยวแต่ละมื้อสิพาไปจอบแบบนี้ก็สิพาเอารูปอีหลาถ่ายรูปงามๆกับมาลัยของพ่อพ่อแม่แม่ในแต่ละคนเนี่ยอ่าเอามาเว้าสู่กันฟัง ผู้ใดเห็นมาลัยเจ้าของบ่นั่นพี่น้องคะอันถ้าแม่นบ่เห็นนั่นก็แสดงว่าอยู่ในกระตาเด้อพี่น้อง <laughs> ปุ่มใส่กระตาเออผู้ใดล่ะไปป้อนเนี่ยที่อยู่ในกระตาอีหลานั่นโอ้ยังมีติดแฮชแท็กอีก พ่ออ่ากฤษณพลนะคะ แม่พันธิพา พ่อบุญช่วยอ่าแม่วิภา แม่สุวิมล พ่อชัชวาลแล้วก็มาลัยจากพ่อพ่อแม่แม่ด้านหน้าเวทีอ๋อหรือว่าเมื่อคืนนี้ไปทำการแสดงสองหม่อง มีเพิ่มเติมมาอีกบ่นี่หรือจังใดพี่น้องค่ะพุ่นนะป๊าดเนาะสะออนสะออนเงินสะออนของกินพุ่นนะกองอะยะเลยพี่น้องค่ะ <laughs> สะออนนำลูกสาวเอามาเว้าสู่ฟัง เอาอีกเรื่องนึงบัดตานี้เฮาจะสังเกตเห็นอีหล่าอุ๋งอิ๋งมักจะนำเอาเอากลอนลำเอาเพลงของหมอลำสาวเสียงพิณจินตหรา พูนลาภมาฮ้องหลายๆเทื่อแม่นบ่พี่น้องหลายๆเพลง อย่างเช่นธนาคารน้ำตาอ่าอย่างเช่นช่วงคอนเสิร์ตช่วงนี้ก็จะมีอ่าคอยรักต่างแดนจังซี่นะคะพี่น้อง แล้วก็มื้อคืนนี้ตอนเช็คซาวด์ได้ยินอีหล่าเอาเพลงเจ้าบ่าวหายมาฮ้องพี่น้องมาฮ้องเช็คซาวด์อีกจักหน่อยก็อาจจะฮ้องอยู่ในช่วงคอนเสิร์ตเนาะพี่น้องเนาะซึ่งเจ้าบ่าวหายเนี่ยเป็นเพลงของหมอลำสาวเสียงพิณจินตหรา พูนลาภที่โด่งดังพี่น้องที่โด่งดังในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะคะพี่น้องค่ะ ช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก โด่งดังอีหล่าเอามาฮ้องเอามาเช็คซาวด์เอาจังซี่แล้วกันพี่น้องคะพอดีคือจังมื้อวานเนี่ยสาวน้ำยืนก็ได้พาย้อนไป ถึงศิลปินผู้ที่มาขึ้นเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงผู้หนึ่งอ่านั่นก็คือน้องนันอนันต์ไมค์ทองคำพาย้อนไปเว้าถึงประวัติความเป็นไปเป็นมาก็ขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณแม่ฮักเนาะอ่าขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ของน้องนั่นค่ะ เอฟ ซี ของน้องนั่นเพิ่นเขามาขอบคุณสาวน้ำยืนหลายเลยทีเดียวเพิ่นว่าขอบคุณที่อ่าเว้าข่าวเกี่ยวกับน้องเออเว้าประวัติน้องเว้าข่าวเกี่ยวกับน้องจังซี่นะคะเพราะฉะนั้นสาวน้ำยืนก็เลยมาคิดได้ว่าเออเอาจังซี่ดีกว่าเห็นอีหล่าเอาเพลงของของหมอลำสาวเสียงพิณจินตหรา พูนลาภมาฮ้องในหลายๆเทื่อจังซี่เนาะเพราะฉะนั้นคลิปหน้าพี่น้องคะสาวน้ำยืนจะขออนุญาตพาพี่น้องย้อนรอยกลับไปอ่ากลับไปเบิ่งประวัติของหมอลำสาวเสียงพิณจินตหรา พูนลาภแล้วก็ต่อไปนี้ถ้ามีศิลปินอ่ามาขึ้นเวทีสาวน้อยหรือว่าอ่าเป็นการมาฮ้องเพลงคู่กันกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งหรือเอียงได้หลายอย่างสาวน้ำยืนจะพยายามย้อนไปเบิ่งประวัติบุคคลเหล่านั้นนะคะหรืออาจจะมีการสอดแทรกประวัติศิลปินเข้ามาในคลิปของสาวน้ำยืนเพิ่มขึ้นพี่น้องอาจจะเคยได้ยินได้ฟังแล้วจากคลิปของผู้อื่นนะคะแต่บ่เป็นหยังสาวน้ำยืนก็จะเอามาเว้าอ่าเท่าที่สาวน้ำยืนหาข้อมูลมาได้และเอามาเว้าในสไตล์เจ้าของละกันฝากพี่น้องติดตามเด้อค่ะเด้อแต่ว่ามื้อนี้ขออนุญาตหยิบเอาหยิบเอาเพลงเจ้าบ่าวหายที่อีหลาอุ๋งอิ๋งเช็คซาวด์มื้อวานนี้นะคะมาฝากมาตอนตอนท้ายคลิปนำแล้วกันนะคะขอบคุณพี่น้องที่ติดตามคลิปวิดีโอกับสาวน้ำยืนค่ะขอบคุณหลายๆอยู่ดีมีแห้งหักแพงแบ่งปันนะคะสวัสดีค่ะ
โอ้โห นี่คือศิลปินนางเอกสาวน้องใหม่
อันนี้ลาเพิ่งหัดเด้อ
เวอร์ขี่มอไซค์ไม่ได้
เขาขึ้นหน้าปลาขึ้นเล้า พักกระเดาเริ่มสิบงอายมีจุดประสงค์ว่าสิมาแต่งน้องไปขัดข้องอยู่บ่อนใด ลงแต่สุดทิมไว้ว่าสิใส่สมหวัง งานกินดองก็เลยพัง เจ้าเบาหายทลายเออสิ้น
เพลงนี้สามสิบกว่าปีที่แล้ว ร้องกลางงาน
ไอ้หลักมาเองค่ะลูก
ใส่ ญาสัญญาว่าจะมาแต่งน้องเฝ้าจัดแจงเข้าฟางวันข่าวแต่แล้ววันงานของเราบอกเบาอย่าให้ไปเลยไปข่าวหลอกเจ้าสาวถ้ารอใจ สัญญาสัญญาในความหมายหมดเสียหน้ากันหมดอับอายคนเขากันไป อยากดีระอากามองหน้าใครพอน้องแม่ลองเสียใจเจ้าบ่หายพอกลายเป็นลม เป็นอย่างมีหวังเพียงตัวตรงเป็นอย่างมีหวังเพียงตัวตรงอย่าชมผู้สาวเป็นก้าวสีห่างความสว่างในตัวที่หลอกพอแล้วบ่เอาคนที่เป่าหน้าซื่อใจดำน้ำกี่ซับน้ำต้องจนรอยค่อยกกไม่คนไปแต่จอขันไม่บ่ห่วงกินแล้วแซวสุยหวังดีหวังดีไม่น่าโกหกเดี๋ยวตกนรกพอคนใจผีทะเล มันแล้วจริงจังไม่น่ารัวเลผู้คนมากมายโพเยอยากกินยาฆ่าตายหายโกง ใจผมคือกะห่อนออายใจผมคือกะห่อนออายทำลายใจน้องให้มนหมดตั้งหมุนเสียใจบ่เจ้าไอ้บ้านผู้ขยันเสียหน้านั้นไผว่ามันดีมีผมมองมนมนหมดบานงานถึงลมสมใจเจ้าบ่าวความปวดดาวเสียหน้าสร้างมันความกดดันยุ่งดอกคือซ้อมพาพันใจใจยาสีฟันให้มันมุนอุ้ยปุยอันของเจ้าว่าหายเห็นลูกไผ่สร้างแม่คุณพี่เห็นลูกไผ่สร้างแม่คุณพี่เจอคนใจพี่ น้องยิง เป้า
แต่ว่าตุ่มลูกตุ่มหลาน เอาตัว มันบ่เป็นตุ่มลูกตุ่มหลานได้เด้